รายการวันที่ 31 มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการและปิดบัญชี ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธิค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วเราจะเลือกที่สมุดบัญชีแยกประเภทค่ะ กดไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ จากนั้นเลือกลงรายวัน Voucher ค่ะ สมุดรายวันเราจะเลือก GJ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีจะเป็นวันที่ 31 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ส่วนช่อง Type เราจะพิมพ์ C ลงไปนะคะ ต้องการปิดบัญชีถึงงวดเดือน 1 ปี 58 ถูกต้องแล้วกดโอเคค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ระบบกำลังคำนวณค่ะ ระบบจะลงบัญชีให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ โดยเดบิตขายสด 4,500 บาท เดบิตขายเชื่อ 36,000 บาท เครดิตค่าสินค้ารับคืนและส่วนลดจ่าย 6,000 บาท เดบิตรายได้จากการบริการทั่วไป 15,000 บาท เครดิตซื้อสด 30,500 บาท เครดิตซื้อเชื่อ 40,194 บาท เดบิตสินค้าส่งคืนและส่วนลด 10,910 บาท เครดิตค่าธรรมเนียมธนาคาร 60 บาท เดบิตต้นทุนขาย 41,444 บาท เครดิตเงินเดือนและโบนัสพนักงาน 50,000 บาท ค่าใช้จ่ายและค่าบริการ 5,000 บาท ค่าน้ำประปา 1,000 บาท ค่าไฟฟ้า 4,000 บาท ค่าโทรศัพท์ 3,000 บาท เงินสด ขอโทษค่ะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 1,500 บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่ง 849.32 สตางค์ และเดบิตกำไรสุทธิประจำปี 34,249.32 บาทค่ะ ซึ่งทั้งยอดทั้งสองด้านจะเท่ากันนะคะ โดยยอดสุทธิจะเท่ากับ 142,103.32 บาท ถูกต้องแล้วกดบันทึกค่ะ จะให้เครื่องรันให้นะคะ กด yes ค่ะ